กสม.ซัดทักษิณเนี่ยจ้อเหยียดเชื้อชาติหวั่นถูกขยายความรุนแรงนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับเรื่องที่คุณทักษิณนะครับไปปราศัยหาเสียงแล้วมีการพูดถึงนะครับคนที่แอฟริกาว่าดำนะครับจมูกแมบนะครับหายใจไม่คล่องเนี่ยนะครับเป็นการเหยียดนะครับล่าสุดนะครับนะก็คือกสมเนี่ยนะครับได้ซัดนายทักษิณเนี่ยว่าจ้อเหยียดเชื้อชาติเนี่ยหวั่นถูกจะขยายความรุนแรงกสม.ซัดทักษิณเนี่ยจ้อเหยียดเชื้อชาติย้ำเป็นคนมีอิทธิพลทางสังคมไม่ควรทำหวั่นถูกขยายความรุนแรงซ้ำรอยนะครับความสูญเสียในอดีตเมื่อวันที่สิบมกราคมสองห้าแปดนายวสันต์ไพหลีกลี้กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือว่ากสม.เปิดเผยว่าตามที่มีรายงานข่าวว่า ตามที่มีรายงานข่าวและกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงการปราศัยของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายก